สวัสดีครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคอมเมนต์คุยพิงด้วยนะครับ วันนี้เราเหมือนที่เกม melon sandbox กันนะ อ่ะวันนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวพระเอกมานะครับผมก็คือตัว ตัวนี้เลยนะ ตัวพระเอกก็ต้องใส่ยาไม่มีวันตายไป ก็ต้องใส่ชุดเท่ๆด้วย โอเคนะครับ อืม นั้นต่อไปเราก็ต้อง ใส่ ใส่อะไรอีกอะอ๋อพอแล้ว นั้น ต้องเอาอะไรต่อ อ๋อดาบดาบดาบ ขอหาดาบก่อนท่านผู้ชม ไอ้อันนี้เหมาะกับทุกคนเลยนะ มันเป็นสายฟ้าเนี่ย นี่ นี่เขาคือนักรบนะเขาไม่ใช่ ยูทูบเบอร์แล้ว ท่านผู้ชมเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์แล้ว เขาคือคนดังที่ฆ่าทุกคนได้นะ นี่ นี่สมมติคนนี้นะเขาตี เออมันต้องไฟช็อตสิ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เลือดด้วยนะ แล้วดูโอ่งสิ แกคิดว่าจะฆ่าฉันได้เหรอเจ้าโอ่ง ปึ้ง เคคงไม่มีเลือดมั้ง อือ เผาไว้หน่อย ไอ้ ไอ้ถั่ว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  โอเคผมจะมาทำความรู้จักกับ โอเคคนนี้ชื่อโรบอกคนนี้ชื่อ เอโคคนนี้ชื่อ กระบองเพชรคนนี้ชื่อ โทเมนโต คนนี้ชื่อแอปเปิล คนนี้ชื่อป๊อปคอร์นคนนี้ชื่อ ส้มคนนี้ชื่อ melon melon ทุกคนในนี้นะจัดการเลย เราต้องเปิดด้วยปีดาป๊อป บักเลยครับท่านผู้ชม อะอะ ง่ายอันนี้แหละที่อยากได้ วันนี้แหละครับมาท้าทาย ว่าใครตกบ่อพิษแล้วจะไม่ตายนะ โอ้ย เมื่อกี้เขาเสียวมากเพื่อนใช่ใช่ใช่ เสียวมาก โอ้เพื่อนเสียวมาก เสียวนิดนึงก็ตายแล้ว โอ้โอ้โอ้เพื่อนใช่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 ฉันชื่อโรบอทนะฉันถูกสร้างมาจากกินแคนิต โอเค เริ่มจากฉันก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะเอาขาลงจุ่มลงไปก่อน มันคือน้ำเขียวหรือกดกดคือ คือกดจะลงมา แต่ที่นี่มันทดสอบนะเพื่อน แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้เลย อ้า อ้า ตูม เฮ้ยเพื่อนจะไปก่อนเลย ไม่ ไม่ช่วยด้วยเทพเจ้าต่าง เอ้ยช่วยด้วยอู้หู ตาย ถอดไม่ดีกว่าหรอ เดี๋ยวคันหูอีก
ใส่อย่างนี้ดิใส่แขวนไว้เนี่ย
ฮะ เออจริง
ใส่ไว้เนี่ยใส่ไว้ใส่ไว้
เออรู้แล้ว
เอาเปิดแสงไว้ที่ใส่เอาไม่ต้องเปิดก็ได้
นะท่านผู้ชม ก็ตายไปเฮ้ยอย่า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 ลงเออ อ่าฮะอ่าฮะฉันต้องเป็นคนกล้าได้แกไปก่อนเลย ไม่แกไปก่อน ไม่ ช่วยด้วยฉันโดนเอาคืน ที่จริงแกก็หมดแล้วแหละ
ร้านแจ็คมัน
โอ้ยใจมันโอ้ยลงบอกกดด้วยโอ้ย อืม อุ้ย จะไปก่อนเลยนะ ไม่ไปทั้งสองคู่เลย เออช่วยด้วยเพื่อนอย่าอย่าโอ้ยฉันก็แสดงครับ เตะมีคาด เออช่วยด้วย ฉันโดนเตะเอ้ยเฮ้ยอย่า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  ลงมาแล้วเหรอ ไหน เอา เอา โอ้ย อ๋อจริงๆฉันเพิ่งบัฟตัวมานะเพื่อนโอ้ยฉากกำลังมันอยู่เลยอ่ะเพื่อน แล้วฉีดยาเพิ่มขึ้นนะเพื่อน ท่านผู้ชมครับอันนี้คือยาที่ไม่มีวันตายไปบอกเขานะ ฮะแกพูดแล้วนะไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี โอเคเดี๋ยวฉันจะมา slow motion ด้วยคนเดียวแล้วกัน โอเคนะท่านผู้ชมกดปรับมุมมองตรงนี้เลย ซีได้ สู้ตายเพื่อเทพเจ้า ไฟ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาจะรอดไปได้ เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไปตายเนี่ย เออนอนสบายเลย นั้นตอนนี้รถมาเยี่ยมนะไม่มีไม่รู้ว่าใครก็ไม่รู้ เขาขี่เฮลิคอปเตอร์มาด้วย แล้วเขาก็เพิ่งลงจอดตอนนี้โอ้ย แตกเลยเออเฮือ เอามาเลย พวกอะไรก็ไม่รู้ ฉันจะพังไอ้นี่แกให้หมด แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนบ้าน คือเพื่อนบ้านขอโทษนะเพื่อน คือเพื่อนบ้านนะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาคือเพื่อนบ้าน ดูดิ ฮันฮูหลีฮันฮูหลี นะท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าคือเพื่อนบ้าน ปีนาโปฉันจะอยู่รอดให้ได้ เดี๋ยวลงไปแล้ว เฮ้ยไป นี่คืออะไรกันเนี่ย มาสั่งงานรถหรือไง ฮะ โอเคนะ ไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่าจะใช้คันนี้เฮ้ยเราตายจริงๆตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเราได้ยินมาถึงรัฐบาลเลยนะ ว่ามีคนสั่งหารถกดที่นี่ มันเราจะผ่านไปด้วยตัวเอง รถตุ๊กตุ๊ก ขี่ผ่าน อันนี้ว่าแล้วจ้ะขยะการต้องช่วยไหม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้เกือบใช้เกือบใช้เกือบจะสลาย มาสิ เฮ้ยผมยอมไหมครับ แกชื่อใคร แกชื่อว่าอะไร ฮะ ผมไม่อยากตายอ่ะ เออ ผมไม่อยากตายไม่เชื่อแกต้องตายอือฮือ โอเค ปึ๊บ เออ เอ้ย โอ้ยเราจะ ขี่กลับไปอะไม่รู้ว่าเราจะจมหรือเปล่าจมมา เออฉันออกมาแล้ว ฉันต้องตายแน่นอน มันไม่ตายเลยเพื่อนนะ จะหลอกหรือเปล่า โลกสลายหายไปกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว โอ้ เลย ตายเลยครับ ตายเลย ฉันก็ยังเป็น skeleton ได้ ก่อนที่แกจะมาทำอะไร แกตายซะก่อน จะกลายเป็นดาบแล้ว คุณกลายเป็นเลเซอร์แล้ว เฮ้ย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  มาดิ ฉันกลายเป็นเลเซอร์มือเลเซอร์แล้วนะ คือทำไมมันถือไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาพร้อมแล้วแหละ ของเราทำไมโลกมันหยุดเนี่ย โอ้ยเขายังไม่ฉันบินไปนะเตรียมตัวตายได้เลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเพื่อน คิดว่าจะเลิกตายแล้วนะ โอ้ยโอ้ยกลายเป็นโครงกระดูกแล้วเฮ้ย คิดว่ารปภต้องเก็บกวาดที่นี่แล้วแหละมันมาเล่นสารอะไรไม่รู้เออเตะเลย โอ้ยขาหักโอ้ย แก๊สนะฮะ ไปดูนี่ อีหยังไม่มีอะไรเลย อ่ะ เล่นน้ำก็สนุกดีนะ ห้ามมีคนออกมาจากน้ำกรดได้ด้วยเหรอ ใช่แล้วฉันคือหัวหน้า เตะเลย โอ้ย สุวรรณทอง ดูน้ำกรด โอ้โหทำไม ฉันโหดจริงๆเลยเนี่ย ยิ่งลึกยิ่งตาย โอ้ โอ้ ทำไมฉันต้องเอื่อยด้วย ตาย ตาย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  ตาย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  เดี๋ยวมันก็สลายหายไปเองเพื่อท่านผู้ชม นี่นี่ นี่เป็นไง มันก็สลายหายไปเอง นี่ไง ผมบอกแล้วว่ามันจะสลายหายไป อันนี้ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่สลายหายไปแล้วก็ไม่กระตุกด้วย ก็ไปนอนอาบแดดเหมือนเดิม เฮ้ย เหนื่อย วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ยเข้ามามาคุยกับคิกดาครับ See you next time. Bye bye.